ตัวสุดท้ายแล้ว
ขายดีมากเลยร้านลุงโทนี่
ให้เรากินฟรีไม่ใช่เหรอ
ถ้าแกทำสะอาดกว่านี้ยิ่งจะขายดีนะขนาดทำสกปรก
เอาเอา
เฮ้ยพวกตู้พวกอะไรทำความสะอาดนะอย่าลืมนะกินเสร็จไปร้านไปเช็ดตู้เช็ดอะไร
อ๋อเราให้เราฟรี
อ่าไปไปไปเช็ดไปเช็ด ครับเดี๋ยวลุงเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้
เดี๋ยวช่วยช่วยเพราะว่ากินฟรี
เอออยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายทำความสะอาดทำอะไรมามากินแล้วไป
อ่ะพระเอ้ย ลุงมีผ้าไหม
นี่ไงมี
ผ้าเช็ดมีป่ะ
ฮะ เรื่องของแม่ขายประธาน
ขายอะไรตัวนี้ขายดีนะผ้าผ้ามันเนื้อผ้าอย่างดีนะ
เนื้อผ้าดีอ่ะ
ไม่ใช่ตัวละร้อยเก้าเก้าตามตลาดนัดนะเห็นไหม นี่เนื้อผ้าเห็นไหม นี่นี่ดูตัวนี้มีตะเข็บคู่เลยนะ ตะเข็บคู่อย่างดีเลยนะ
ใช่เหรอทุกตัวไหมน่ะ
จากโรงงานนี้น่าน่าจะไม่ไม่น้อยกว่าสามร้อยบาทนะสั่งจากโรงงานนี่ ถือว่าราคาถูกนะ
เช็ดไหนตู้เนี่ย
แค่ ขายได้ ขายหมดฮะเมื่อวานนี้มีประมาณเจ็ดสิบตัวนะหมูหันอยู่ในนี้นะ
เห็นไหมครับน้ำมัน
ครับน้ำมันดี ขายดีหมูแกน่ะ
เห็นไหมครับดีมากเลย
โอ้โห
มึงเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน เสื้อกูกูเอามาขายให้คนใส่
ความสะอาด
มึงเอามาทำความสะอาดได้ยังไง
มันไม่มีผ้าเช็ดไงก็กินกินแล้วก็ช่วยทำงานนี่ไง
เข้าใจ อ่า ก็อยาก
มึงก็ไปเอาผ้าขี้ริ้วสิ
ก็นี่ไงพระคีริ้ว
เสื้อกูขาย
อ้าวให้คนใส่วะ ผมนึกว่าขายผ้าเช็ดเท้า
ไม่เห็นมีรูป
เออนี่
เจ้าของ
ไม่ใช่ พ่อมึงนั่นไหนเสื้อพ่อมึงนะ ทำเออเช็ดลองลองเช็ดรถดูเช็ดรถก็ได้นะ
อ๋อคันนี้ใช่ไหมรถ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 ใหม่พ่อโทนี่นะ
บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว กูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเสื้อกูเอาไว้ขาย มึงมาเล่นยังไงแบบนี้ เสื้อกูเอาไว้ขาย
รถให้นี่ไงรถลุงเนี่ยเหรอ
มึงไปเลยนะ เอาเสื้อกูคืนมา
ใครใครจะไปอยากได้ผ้าคีริ้วน่ะ